ก็อยู่ผมเช่นเคยนะครับก็ LINE เกมเศรษฐีนะครับก็วันนี้เรามาจะตาม ล่าจี้เครื่องรางนะครับก่อนที่จะ ตี 5จากการอัปเดตหัดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับก็ตอนนี้เราจะมา เคลียร์ของ เมื่อวันเก่านั่นเองนะครับ คือจะมาเคลียร์ของขวัญกันนะครับของที่ เราสะสมไว้มานานแล้วก็มา จะมาเคลียร์นะครับ เพื่อจะต้อนรับของใหม่นะครับโอเคนะ เดี๋ยวต้องมาดู อีเวนต์ ชี้เครื่องรางก่อนนะครับว่าตอนนี้ เราขาดเหลือกี่อัน ใช่มันก็ได้ ขาดอีก3โอเคครับก็ ไปดูกันนะครับ โอเคครับตัว11,000นะครับ มาดูดิว่า เราจะได้อะไรนะครับก็ไม่ต่ำกว่า1,100เพชรอะ โอ้ไปแล้วไง แล้วก็เปิดกล่องแจ็คพอตสุ่มเข้าดาวนะครับ โอเค ก็ได้มาครับ G แกนแม่เหล็กกักขังแล้วก็ได้เพชรมาอีก100ก็ได้การ์ด ตัวละครอีโว นาโอมินะครับ S บวกนะครับ เราเอิ้นกันต่อนะครับ พันเพชร โอเค เปิดต่อนะครับแจ็คพอต ตีได้เลย แกนแม่เหล็กคิตตันแล้วก็แปลนเวทมนต์นะครับก็คัตละครสโนไวท์วิสดิซาเบต เบสเอสบวกนะครับ หมดยังอ่ะ โอเคจะหมดแล้วล่ะ โอเคงั้น แล้วมาเปิดกล่องสุ่มเครื่องรางครับซุปเปอร์ครับว่าดูว่าวันนี้เราจะปิดอีเวนต์กันไหมครับว่าจี้ จะได้หรือเปล่า ดูนะครับ แสงมาแบบนี้ แสงมาแบบนี้ A บวกโอเคสวย แสงมาอีกแล้วโอเคสวยงาม มาบ่อยหรือแสงเยอะ ออกมาติดๆเร็ววันนี้ โหอันเดียว ไป อุ้ยแสงมาอีกแล้ว โอเค เต็มอีกแล้ว ใคร วันเดียวแม่ง ไม่คุ้มอ่ะ โอ้อันเดียวอีกอ่ะ แสงมาแบบนี้ โอ้ยสวยงามแบบนี้แหละ แสงมาแล้วโอ้โห เป็นอะไรที่แบบ คุ้มเอา ดูดิโอ้โห บอกเลยว่า ปิด แต่รอบนี้ไม่ออกสักอันเลย โอเคนะฮะเดี๋ยวดูว่า หมดละดูว่าจะปิดไหมจะได้หรือเปล่า โอ้โหขาดชิ้นเดียวอ่ะ ยังไม่ปิดนะครับ 900เพชรเอาวะ มาดูว่า รอบนี้ จะปิดหรือไม่ มา ขัดแค่ชิ้นเดียวนะครับ โอ้โห โอเค โอเคจะ ปิด โอเคถ้า ปิดไหมเดี๋ยวสิ โหไม่ผิดอีกอะ <laughs> มา โอ้โห ที่นี่ใจร้ายเปล่าวะผมไม่ออกเลยว่ะ โอเคก็ เสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้นะฮะ ได้ครบแล้ว 3G นี้เราจะเอาจี้อะไรดี บริการโลกิ้งครับ ไวกิ้งถ้าเราทอยลูกเต๋าตรงฝ่ายตรงข้าม โอกาส 56% ผัดไปยังพื้นที่ของเรานะแบบสุ่ม โอกาส 60% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉันแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของเราโอกาส 70% ใช้ลูกสองครั้ง เป็นแปดเมื่อก่อสร้างราคาสามหลังโอกาส 33% เรียกไปยังตำแหน่งที่ยืนเมื่อไม่แสดงผลเติบโตอีก 10% เมื่อตกพื้นที่ของเราโอกาส 70% เราเข้าผ่านทางที่ทุกคนในพื้นที่เลือกตกสุ่มเข้าผ่านทางพื้นที่ทั้งหมดของฉัน คือเมื่อตกพื้นที่ของเราโอกาส 70% นะผมแรก เดี๋ยวผมก่อนนอก ป้องกันสกิลบังคับยาและการจับ ของฝ่ายตรงข้ามจำกัดแค่2ครั้ง เพิ่ม ความลูกเต๋าแม่นยำ ถ้าไม่ หลัง2เทิร์นก็ บวกอีก 15% บวก 10% นี่ สองครั้ง ผมเรียก อุปกรณ์เขียนแบบแล้วกัน เมื่อฝ่ายตรงข้ามแย่งชิงไม้เปิดที่ฝ่ายตรงข้ามไม่อยู่ 10% โอเคก็เรียก เสร็จที่เรียบร้อยแล้วผมก็ โอ้ย ผมไปเยอะเหมือนกันเนี่ย จาก 20,000 ที่ ว่าคิดคำนวณก็ประมาณสัก15 กล่องดูดิซื้อราคาเพชร915 กล่อง ก็ประมาณพัน กับ 2,000 กว่าเพชร ซื้อเพิ่มอีก ประมาณ 3,000 เพชรอ่ะใช้ดาวก็ประมาณตกที่ราคา 3,000 เพชร นี่ก็ได้อะไรมาแล้วไปอัปเดต เราต้อง รีบไปอัปเดตครับก่อนที่เราจะปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ได้ เวลาตี 5เอ้า เดี๋ยวไปลบ option ดีกว่า นั่นไหนวะ เฮ้ย ต้องหาอัปเดตดี ไม่คุ้มเลยวะ ไม่คุ้ม อะไรวะ วันที่ 24 ใช่ไหม ดูสิ หาความดียากเลย อันนี้เราเปิดได้ไง เออ ใช่ไหม ใช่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  แล้วก็เอาจุดข้างใน โอ้โห โอเคแล้วประมาณนี้ โอเคแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ก่อนที่จะ ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ก็ เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยนะครับ คงจะไม่มีอะไรนะครับก็ โอเคนะครับ เจอกัน หลังจาก อัปเดต แล้วมาดูกันดีว่า มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ โอเคก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครนะครับ โอเคนะครับอันไหนที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เจอกันนะครับ EP หน้ากันนะฮะคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรนะ โอเคนะก็ขอตัวก่อนนะก็สวัสดีครับ